ระดับเซียนเบนโจอยู่แล้วนะฮะ อ่า วันนี้ หนีไปทางสเปนกันบ้างดีกว่านะครับ วินเทจดีดีเป็น Reserva สองพันสิบสอง นะครับ ฟินซาลาเอ็มพาราซิตนะครับ อ่านถูกป่ะไม่รู้อ่านไปงั้นนะอืม ตัวนี้มี องุ่นอยู่ด้วยกัน สาม สายพันธุ์นะครับ มีเทมปานิโลนะ แล้วก็กาเนเช่ แล้วก็อะไรวะเนี่ย โอ้ ตัวมันเล็กแล้วกัน องุ่นอะไรนะ อืมอ๋อ วิโอนาแล้วก็ กราเซโนนะฮะ อยากไปอยากเงา โอเค decant ไว้ประมาณ สามสิบ นาทีนะครับ เราห่างหายจากสเปนไปนานพอสมควร อืม กลิ่นนิ่ง ๆ นะฮะ ตามสไตล์ไวน์โลกเก่าอย่างสเปน ซึ่งไม่ได้ฉูดฉาดมาก แต่มีความ ขรึมในตัวนะฮะ อืม ว่าอย่างนั้น อืม สีที่ได้ก็ ออกแดงเข้มนะฮะ แดงเข้ม โอ้กลิ่น ก็ คงความเป็นสเปนเหมือนเดิม เผ็ดนำขึ้นมาเลยนะครับ มีกลิ่นพริกไทยในกระเด้งขึ้นมา อืม จบสวยนะครับ เสมอต้นเสมอปลายคือเผ็ดทั้งเข้ากลางและกลืน ใช้ได้